I have to always make sure that I'm not just somebody special.
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะมาปล่อยปลาบึกนะครับผม เพื่อเสริมดวงที่วัดปากแซงนะครับ อันนี้ก็คือท่า สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาปล่อยปลาแม่น้ำโขงนะครับ ที่วัดปากแซงนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วครับเราก็จะมาปล่อยปลาเป็นสิริมงคลนะครับ มีคาถาปล่อยปลาให้ด้วยนะครับ พุทธานังธัมมัง ครองจักรวาล สังฆังนิพพานังนะปัจจะโย โหตุ ข้าพเจ้านายจารุ อายุ 31 ปี เข้า 32 ปี ได้ปล่อยชีวิตของท่านเพื่ออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ขอบุญกุศลนี้จงช่วยดลบันดาลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้แม่น้ำโขง พระแม่คงคา ช่วยอนุ ช่วยโมทนาบุญ ให้ข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิดสาธุต่อมานะครับเราก็จะมาหยาดน้ำนะครับผมหลังจากท่องคาถาเสร็จแล้ว อันนี้คือน้ำมนต์นะครับ ก็จะเทน้ำมนต์ลงไปในแม่น้ำโขงนะครับ สาธุต่อมานะครับเราจะมาปล่อยปลานะครับ ลมแรงมากครับทุกคน โอเค เดี๋ยวต่อมาเราจะปล่อยปลากันแล้วนะครับ เมื่อกี้เราก็ปล่อยปลาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหว้พระพุทธรูปนะครับผม พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ